สวัสดีครับ วันนี้แอดมินโอปอนะครับกับ พี จี Channel นะครับ วันนี้ก็จะมาเล่นกันดูนะ เป็นชุดเริ่มต้นชนกับชุดเริ่มต้นนะครับ ระหว่างชุด เอ็กซ์ สอง นะ เอส เอส ศูนย์ หนึ่ง ทั้ง สอง แบบเลยเอาอันนี้ออกมาพร้อมกันนะครับ เพียงชุดนี้ตอนนี้คือราคากล่องละ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทเนอะก็เป็นกล่องของดราก้อนสวายนะครับ เป็นกาเอ็นนะอาซีดาฮาก้าซูวานนะครับ กับกล่องของดราก้อนเวอร์นะมังกรสุริยันอันนี้ก็จะเป็นพวกบันโซเลกับบันดากอนนะอ่าดราก้อนสวายเนี่ยก็จะมี life point ยี่สิบ หน่วยการ์ดสี่ใบนะส่วนบันดากอนนี่ก็จะเน้นพวก monster ไม้ตายเนาะมาเป็นยังไงก็ลองดูกันเลยนะครับไปฉุบนะไปฉุบฮึสฮึสฮึส ฝั่งของดราก้อนสวายเริ่มก่อนนะดราก้อนสวายมี life point ยี่สิบ หน่วยนะ มีการ์ดมือสี่ใบ มีสอง gauge นะครับ สวายเริ่มก่อน นี่เลย Charge and draw วงวานแห่งมังกรมารนะครับ บาติออนนะครับ เข้าสู่สนามเลยครับ นำการ์ดสามใบบนสุดจากกองลง drop นะครับ แล้วและนำ monster กี่ใบก็ได้นะครับ ที่ลง drop นะฮะอันนี้เป็น monster ทั้งสามใบเลยนะครับ เอาสามใบ เข้าสู่ gauge ทั้งสามใบเลย แล้วก็เทพสุริยันสวรรค์พินาศนะครับ อาซีดาฮาก้านะครับสุวานเนอะจ่ายสาม gauge เลยครับ จ่ายสาม gauge นำ monster หนึ่งใบสนามลงช่อง drop นะครับทำการ buddy call นะเป็น buddy life ยี่สิบเอ็ดนะ buddy call ปึ๊บปึ๊บ ลงช่องซ้ายนะครับ แอดมินรู้ว่าฝั่งนั้นมีบันโซเลเนอะจะทำลายช่องกลางเราได้ ลงช่องซ้ายครับ ตี life point สามหน่วยครับ
เหลือเจ็ด
เหลือเจ็ดนะครับ อ่าจบ turn
เจอก่อน Charge and draw จ่ายหนึ่ง gauge นำ soul นำการ์ดไปบนสุด เข้าสู่ soul การ์ด
นี่เข้าสู่ final phase จะได้ gauge เพิ่มด้วยเนอะมี penetrate แต่พลังพลังตีแล้วบวกพลังด้วยไหมบวกห้าพันนะ
ใช่ เมื่อโจมตีการ์ดนี้ได้รับ
เป็นแปดพัน
power บวกห้าพันจนจบ turn เราจะลงบันโซเล
อืม
จ่ายสอง gauge นำการ์ดหนึ่งใบในสนามเข้าสู่ soul การ์ดนี้
อ่า การนำเข้าสู่ soul นะ soul guard ของ monster เดิมจะไม่ได้ไปด้วยนะ เท่ากับว่า อ่า เท่ากับว่าเสียไปเลย เสีย soul ไปตัวหนึ่ง บันโซเลลงในช่องซ้ายนะ อ่า
แล้วก็
กองว่างทั้งสองฝ่าย
ลง item การปลดปล่อย เมื่อมีบันโซเลใช้สามในสนาม สามารถลงการ์ดนี้ได้
อืม โอเค
เข้าสู่ Attack Step
อ่ะเต็มครับ
ตี อาร์ ซี ก่อนเลย
ลิงโจมตีนะ อ่าอาซิดาก้าซูวานนะครับ เมื่อถูกทำลายนะ ทิ้งการ์ดหนึ่งใบในมือครับ ทิ้งหนึ่งใบในมือ แล้วทำการ call อาซิดาก้าหนึ่งใบจากกองได้นะครับ โดยไม่ต้องจ่าย gauge นะ call ซูวานอีกทีหนึ่งครับ
ทั้งสองตัวมีความสามารถ double attack เพราะฉะนั้นสามารถตีได้อีกรอบ
อ่า
ตี
ลิงตีอีกรอบหนึ่ง
อาร์ ซี ดาฮาก้าดาซูวอนเหมือนเดิม
ถูกทำลายครับ ทิ้งการ์ดหนึ่งใบในมือนะครับ อ่า นี่ทิ้ง ทิ้งมันเกรูทนะครับ เดี๋ยวมันเกรูทจะมีความสามารถทำงานนะ อืม นี่ มันเกรูทบอกว่าถูกทิ้งนะครับ นี่ขอให้เสร็จก่อนนะทำความสามารถทำทีละตัวนะ อันนี้ก็ call ซูวานนะ call จบแล้วมันเกรูทความสามารถทำงานนะครับได้ถ้าถูกทิ้งนะครับ แล้วได้ gauge ได้ gauge หนึ่งนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดมีไซส์สามอยู่นะ จะได้จั่วด้วย อ่ะแล้วไงต่อ
เข้าสู่
Final Phase
Final Phase
อ่า Final Phase นะครับ Dragon Force มันจะได้ตั้งอีกรอบหนึ่ง
โจมตีเข้าสู่ผู้เล่น
โอเค อ่าเหลือสิบเก้า
สอง critical ผ่านเลย
เอาเถอะนะครับ draw charge and draw อ่ะดูวานครับโจมตีครับ ตีผู้เล่นทั้งหมดเลย
ร่ายดราก้อนชิลโล่แห่งสุดยอดมังกรสุริยันเพื่อยกเลิกการโจมตี จากนั้นหาก monster เรามีมังกรสุริยันอยู่เราสามารถจั่วการ์ดหนึ่งใบ
อืม
หากบนสนามเรามี นีโอดราก้อนนำใบบนสุดจากกองการ์ดเข้าสู่ช่อง gauge ตัวนี้เป็น นีโอดราก้อนนำการ์ดใบบนสุดเข้าสู่ห้อง gauge หากเรามีมังกรดำเราได้รับพลังชีวิตเพิ่มหนึ่งหน่วยตัวนี้เป็นมังกรดำเราได้พลังชีวิตเพิ่ม
เพิ่มหนึ่งหน่วย โอเค อ่ะจบ turn ได้แค่นี้ ตีทีเดียวเนอะถ้าโดนหยุดก็อดเลย
เข้า turn Charge and draw หัวตั้ง ร่ายเมลาเลตตัวนี้บอกว่าเมื่อ monster ในสนามคู่แข่งถูกทำลายสำเร็จนำการ์ดใบบนสุดจากกองการ์ดเข้าสู่ gauge และเราได้รับพลังชีวิตหนึ่งหน่วย Link Attack
ลิงตายสุวรรณทิ้งให้หนึ่งใบนะ
ตัวนี้เมื่อถูกทำลายได้ gauge และได้พลังชีวิต คือ monster ถูกทำลายได้ gauge
โอเค
ก็
อ่ะพอโอเคลิง
อันนี้หัวตั้ง เพราะว่ามีความสามารถ
อ่า
double attack Link Attack ตี อาร์ ซี
อืมได้ทิ้งให้ใบหนึ่ง
แล้วก็
อ่ะอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งทำงานทีละใบอันไหนตั้งได้ไหม
ตัวนี้หัวตั้ง
อ่าคอไดวาอืม อืม
ความสามเออใช้ ศึกชิงพิซซ่า
ไปถึงพิซซ่า
จ่ายหนึ่ง gauge
อ่า
ให้มังกรสุริยันหนึ่งใบเราหัวตั้ง แล้วก็สร้างความเสียหายให้พลังชีวิต
โอเค
คู่แข่งหนึ่งหน่วย
เจ็ดแปด
โจมตี เข้าสู่ อาร์ ซี อีกรอบหนึ่ง
เออตายอาทีไดวานะครับจ่ายสอง life search การ์ดหนึ่งใบ เหลือสิบหก จากกองขึ้นมือได้ search Future Eater นะครับจากกองขึ้นมือ จบนะ
ยังเข้าสู่ Final Phase
อ่าไปโอเค
ตัวนี้หัวตั้งได้อีกรอบหนึ่ง
อืม
ตีเข้าสู่พลังชีวิตผู้เล่นสองหน่วย
โอเคเหลือสิบสี่
ผ่าน
รอ ไม่ชาร์จ จ่ายสอง gauge มังกรเทพมืดแจมแจมเมอร์ มังกรทำเทพมังกรมืดนะครับจ่ายสอง gauge การ์ดนี้จะไม่ถูก rest และไม่ถูกทำลายด้วยความสามารถของการ์ดคู่แข่งด้วย มี double attack นะครับ ตีครับ
แปด
อีกทีหนึ่งตีบาโซเล จบ turn
เข้า turn จั่ว stand draw หัวตั้ง
เจ็ดพัน
จ่ายสอง gauge
อืม
นำ monster ในสนามเข้าสู่ soul
อืม
ได้บันโซเลอิเมจิน
เออ
เมื่อจบการต่อสู้ที่การ์ดนี้โจมตีเราสามารถนำการ์ดนี้เข้าสู่ soul ของ monster มังกรสุริยันใบอื่นในสนามเรา
อืม
เมื่อจบการต่อสู้ของมังกรสุริยันที่มีการ์ดนี้อยู่ใน soul โจมตีหากคู่แข่งไม่มี monster ในช่องกลางนำการ์ดใบบนสุดจากกองการ์ดเข้าสู่ช่อง gauge และได้พลังชีวิตหนึ่งหน่วย
อืม
Attack step เลย ลิงก์ตีเลย
อ่าตายจริงๆเออ
หัวตั้งทั้งคู่
โอเค
อ่ะหนึ่ง
หนึ่งเหลือสิบสาม
เข้า soul
มีสามที่
สามคิ
อ่าเหลือสิบ มันจะได้อะไร
ได้ จากความสามารถของตัวนี้เมื่ออยู่ใน soul ของมังกรสุริยันได้ gauge ได้พลังชีวิตหนึ่งหน่วย
อืม อืม อืม
อันนี้ตีครั้งที่สองเหมือนกัน
อืม หนึ่งสองเหลือแปด อืม เข้าสู่ final phase ไหม
เข้าสู่ Final Phase
อืม
อีกสอง
เออเหลือหก อืม ผ่านนะ
ผ่าน
ดอ อืม charge and draw มังกรผนึกดำลูเซียนแบ็ก ได้สอง gauge วงวานแห่งมังกรมารฟิวเจอร์อีเตอร์ เมื่อเข้าสู่สนาม เลือก monster ในช่อง drop ไม่เกินหนึ่งใบที่มีไซส์สาม อืม โอเค อ่ะ เลือกนี้ ทำลายมังกรหรือ dragon หนึ่งใบเนาะเพื่อเราได้หนึ่ง gauge กับได้ life หนึ่ง ลงเทพมืด แต่สอง gauge อ่ะเข้าสู่ attack step ตี ตีอีกทีหนึ่ง อ่ะตีผู้เล่น
หนึ่งหน่วยเหลือเก้า
อืม จบ turn จบ turn
เก้า turn จั่ว Charge and draw มันต้องเมื่อมี
มี soul ถึงจะลดความเสียหายกับได้คีเพิ่ม
หัวตั้ง
อืม
ตีครั้งเอ้ยตี
เออตาย
เข้าโซ
อืม
ลิงตี
ตาย
ก็อันนี้สามคิ
อ๋อ
แล้วก็ได้เกต
เออสาม เหลือสี่
ตัวนี้ได้เกตได้พลังชีวิตเป็นสี่
อืม
อันนี้ตีอีกสอง
เหลือสอง
Final Phase ตัวนี้หัวตั้ง
เออ
แล้วก็ ไล่ทับจ่ายสาม
โอเค
gauge เมื่อมีปลดปล่อย เมื่อการนี้ link attack กับมังกรสุริยันสร้างความเสียหายให้พลังชีวิตคู่แข่งห้าหน่วย
อ่า link attack
link attack
ปุ้งห้าหน่วย ตายไปเลย โอเค อ่ะ เออ อ่ะ โอเคตาที่สองนะครับเป็นฝ่ายมังกรสุริยันเริ่มก่อนบ้าง
Charge and draw อันหนึ่ง gauge พลังชีวิตหนึ่งหน่วย
อืม
เหลือเก้าโจมตีสองหน่วย
โอเคเอาเหลือสิบแปด
มาเลย
รอ อืม charge and draw Destructor ครับจ่ายสอง life ครับได้จั่วสองใบ บีเอลเดอร์ครับเปิดไปบนสุดเป็นมังกรเอาขึ้นมือได้ แล้วก็ดาซูวานนะครับจ่ายสาม gauge life link หนึ่ง เหลือสิบห้า สาม gauge นะโอเค แล้วก็ buddy call ด้วยเป็นสิบหกเท่าเดิม จะเข้า attack step ตีเลยสาม cri buddy call นะ
ยกเลิกการโจมตี
ถ้ามีมังกรสุริมังกรสุริยันอยู่นะ
มีมังกรสุริยันอยู่จั่วการ์ดหนึ่งใบ
ไม่ไม่ต้องเป็น monster ก็ได้เนอะเออหากมีมังกรอยู่สุริยันอยู่นะได้จั่วหนึ่งใบ
จั่วการ์ดหนึ่งใบ
โอเค
ไม่มีนีโอดราก้อนและมังกรดำจะไม่ได้ความสามารถ
อ่าอาตีอีก ทีเดียว
ทีเดียวเข้ามาเหลือแปด
จบ turn
เข้า turn Charge and draw อืม
อืม
Attack step
อะไรเสร็จ
link ตี
ตีไก่
ตี อาร์ ซี
อาตีนะโอเคอาตีตายครับ ทิ้งการ์ดหนึ่งใบในมือ เออ search อาซี ดาฮาก้า ดาเอวา ปึ้ง วู วู ดาเอวาอ่าไม่ต้องจ่ายคอร์สเลยครับ
เข้าสู่
Final phase
Final Phase
อืม
จ่ายสาม gauge
จ่ายสาม gauge ครับ
ครับ
อืม
โจมตี อาร์ ซี ดาเอวา
โอเคเอาใช้ความสามารถครับ วองครับ จ่ายหนึ่ง life ครับ ทำให้ดาเอวาไม่ออกจากสนาม ดาเอวาถูกทำลายครับโดนตีแต่ไม่ออกสนามจ่ายสอง life ครับ search การ์ดหนึ่งใบจากกองขึ้นมือได้ อ่า search ไม่ต้องโชว์นะจริงๆไม่ต้องโชว์ อ่า
ความสามารถของบันโซเลทำงาน
อันนี้ อ่า
เมื่อโจมตีคู่แข่งไม่มี monster ในช่องกลางได้
โอเค
gauge ได้พลังชีวิตหนึ่งหน่วย
โอเค จบนะ
จบ
โอ turn draw charge and draw อืม จ่ายหนึ่ง gauge ครับเศษส่วนหนึ่งของความชั่วทั้งมวล อังกรามายู element นะครับ จ่ายหนึ่ง gauge แล้วเอาหนึ่งใบใน drop เข้าสู่ soul นี่โอกาสนี้เข้าสู่ soul นะ เอาบอกว่าถ้าเกิด monster ในสนามใบอื่นมีไซส์ดั้งเดิมเป็นสามหรือสูงกว่าไซส์การ์ดนี้จะไซส์ลดลงสามนะครับ และเมื่อการ์ดนี้ตี stand เทพ หรือว่าเทพเทพมังกรปีศาจได้นะ นี่ ไดเอวาตีครับ ใส่ life หนึ่งเพื่อ stand ครับ
ตีใครคะ
ตีใส่ monster ใบนี้ นี่
ยกเลิกการโจมตี
อืม
ได้ เกต ได้พลังชีวิต เมื่อมีมังกรสุริยันสองใบหรือมากกว่า
อืม ตีอีกทีนึงครับ ใส่ life หนึ่งเพื่อ stand ครับเหลือสิบเอ็ด ตายตีได้เรื่อยๆเลยนะแบบนี้โลนี่แทบไร้ค่า
อ่ะตาย
ตีอีกทีนึงครับ ใส่ life หนึ่งครับ
ยกเลิกการโจมตี จั่วการ์ดหนึ่งใบหากมีมังกรสุริยันอยู่
โอเค ตีอีกทีนึงครับ เหลือเก้าครับ
ยกเลิกการโจมตีจั่วอีกหนึ่งใบ
โอเคตีอีกทีครับ
เมื่อมี
เหลือแปดครับ
ตาย
โอเค ตีสามใส่ผู้เล่นครับ
และเจ็ด
element ตีใส่บันโซเลครับ stand ไดวาครับ ไดวาอีกตีอีกสามครับ
และสี่
เดตัเตอร์ตีอีกหนึ่งครับ
และสาม
จบ turn
เข้า turn
จริงๆจะกันก็กันได้อีกทีนะ แต่อยากจะเก็บไว้ก็ได้
เออว่ะ
เพราะว่าเดี๋ยวให้ไหล
ใช่ดอ
เออใช่ดอก อืม
จ่ายหนึ่ง gauge
อืม นี่มีเจเหตุด้วย
เมื่อการนี้โจมตีได้รับบวกห้าพันจบ turn
อืม
และได้ penetrate ด้วย
โอเค
ลงปีก
อืม
เฟลแฟง ลง item เมื่อมีบันดราก้อนในสนามได้รับการปลดปล่อย
อืม
จ่ายสอง gauge
อืม
ตัวนี้บอกว่าการนี้ไม่สามารถถูกทำลายและไม่สามารถถูกนำกลับขึ้นมือได้ ความสามารถนี้ไม่สามารถถูกยกเลิกได้
เออ เออ
และการนี้สามารถโจมตีใน final phase ของเราได้
ครับ
เมื่อการนี้ link attack กับมังกรสุริยันใบอื่นทำลาย monster ทุกใบในสนามคู่แข่งและสร้างความเสียหายใส่พลังชีวิตคู่แข่งเท่ากับจำนวนของการ์ดที่ถูกทำลายสำเร็จ
ทำลาย โอเค อืม
Attack Step ตัวนี้บอกว่าถ้าคู่แข่งไม่มี monster ในช่องกลางได้รับบวกสามพันแต่ว่าไม่ได้บวก
เออแล้วถ้าถ้าคู่แข่งลายก็จะได้
ถูกทำลายได้จั่วหนึ่งใบ
ได้จั่วหนึ่งใบด้วย
อ่ะ link attack เลย link attack โจมตี
เออ ตุ้ม ทำลายทุกใบนะ โอเค
อ่ะ
ทำลายทุกใบ ตุ้มตุ้มตุ้ม เออ อ่ะทำลาย ทำลายสามใบ
สร้างความเสียหายให้พลังชีวิตของคู่แข่งเท่ากับสามหน่วย
สามหน่วย ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเหลือห้า แล้วก็ความสามารถของ ไดว่าทำงาน จ่ายสอง life search การ์ดใบหนึ่ง อืม อันนี้ตีได้ทีเดียวใช่ไหม
ใช่
อ่าที่ทำลายได้จั่วก่อน เดี๋ยว อันนี้ก็ได้
อะไรวะแกล้งดูอย่างเดียว
อืม
วันนี้มันไม่หิวอ่ะ
อ่ะ สลับกองใหม่
วันหม่ำเอาอัน
อ่ะโดนตีตายเออ
มันเลือกได้ เต้
เออเหลือไรหนึ่ง เขาอยากเหลือศูนย์น่ะ
ไม่ได้ผ่าน
อ้าวก็ ชาร์จแอนด์ดรอ ลูเซียนแบ็ก ได้สอง gauge แล้วก็ นี่ future อีเตอร์ทำลาย หยิบมังกรหรือ dragon size สามจาก drop ขึ้นมือได้ ทำลายได้ gauge ได้ life ได้สอง ลง โม่สามใบบนสุดจากกองเป็น monster เอา monster เข้าสู่ gauge ได้สาม gauge อาติฮาก้าซูวาน จ่ายสาม gauge นำ monster หนึ่งใบลง drop แล้วก็ element ใส่ life ใจ gauge หนึ่งเอาหนึ่งใบเข้าสู่ soul เข้าสู่ attack step ตีผู้เล่นทั้งหมด
เอื้อ
สาม life
ตาย
เออ อ่าโอเคครับก็ลองไปเล่นดูกันได้นะ ก็ใช้ชุดเริ่มนะ ลองไปเอาไปเล่นดูกันได้ ถ้าอยากจะเสริมก็เสริมดูได้นะเมื่อกี้ลองเล่นดูก็มีมีตัวเก่งกับมี step ให้ลองให้เล่นดูกันแล้วนะก็ลองไปปรับปรับดูกันได้นะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์กด subscribe กันได้นะ ถ้าครั้งหน้ามีอะไรก็เอาไว้กดติดตามแล้วดูกันได้นะครับ วันนี้แอดมินโอปอก็ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ